ผมก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปคุยกับยายเนียวครับที่วัดดาวคะนองในระหว่างที่ผมได้ออกหน่วยตัดผมฟรีครับท่านประธานเขาก็นั่งคุยกับผมครับว่าได้ดูข่าวเมื่อเช้าครับแล้วเห็นนายกและรัฐบาลชุดนี้ปัดตกพรบบำนาญ 3,000 บาทของพรรคประชาชนครับเขาฝากผมมาเรียกร้องถามนายกว่าจิตใจทำด้วยอะไรได้สนใจประชาชนบ้างหรือไม่ยายเนียวบอกกับผมครับว่าเงินแค่ 3,000 บาทอาจจะดูน้อยนิดกับนายกรัฐมนตรีครับราคารองเท้าของท่านนายกอาจจะแพงกว่า 3,000 บาทมากเขาทวงถามครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นศักดิ์ศรีที่ประชาชนจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีได้หรือไม่แล้วมีมาตรการอื่นให้เขาไหมถ้าไม่ให้พรบนี้เข้ามาสู่การพิจารณาผมจึงถามครับว่ารัฐบาลนี้นายกได้สนใจประชาชนจริงๆหรือไม่แต่ผมสนใจครับท่านประธานครับผมก็ไม่แน่ใจจริงๆครับว่า นายกและรัฐบาลนี้ แคร์ประชาชนจริงๆหรือไม่ครับท่านประธาน ผมก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปคุยกับยายเนียวครับ ที่วัดดาวคะนองในระหว่างที่ผมได้ออกหน่วยตัดผมฟรีครับท่านประธาน เขาก็นั่งคุยกับผมครับว่า ได้ดูข่าวเมื่อเช้าครับ แล้วเห็นนายกและรัฐบาลชุดนี้ปัดตกพรบบำนาญ 3,000 บาทของพรรคประชาชนครับ เขาฝากผมมาเรียกร้องถามนายกว่าจิตใจ ทำด้วยอะไรได้สนใจประชาชนบ้างหรือไม่ ยายเนียวบอกกับผมครับว่า เงินแค่ 3,000 บาทอาจจะดูน้อยนิด กับนายกรัฐมนตรีครับ ราคารองเท้าของท่านนายกอาจจะแพงกว่า 3,000 บาทมาก เขาทวงถามครับว่า สิ่งเหล่านี้เป็นศักดิ์ศรีที่ประชาชน จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีได้หรือไม่ แล้วมีมาตรการอื่นให้เขาไหมถ้าไม่ให้พรบนี้เข้ามาสู่การพิจารณา ผมจึงถามครับว่า รัฐบาลนี้นายกได้สนใจประชาชนจริงๆหรือไม่แต่ผมสนใจครับ ผมอยากเห็นทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นครับท่านประธาน แล้วผมก็ได้ไปคุยครับกับเจ๊ร้านสินสาธรครับเป็นแม่ลูกครับ ก็โดนการปิดกั้น การก่อสร้าง MRT ครับ แต่สุดท้ายครับทางเขตก็ยังไปเก็บภาษีป้ายเขาอีกผมก็งงครับว่าเรื่องเล็กๆอย่างนี้ครับผมก็พยายามทำครับหาไปอ่านกฎหมายว่ามี อะไรยกเว้นได้หรือไม่ ก็ต้องมาสู่สภานี้ครับเพราะมันไม่มีข้อยกเว้นเลยนอกจากนายกรัฐมนตรีจะออกเป็นพรก.พระราชกำหนดออกมายกเว้นให้ครับผมจึงวิงวอนครับถ้านายกรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้ยังสนใจประชาชนอยู่เรื่องเล็กๆแค่นี้ครับช่วยหน่อยครับยกเว้นภาษีป้ายในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า MRT ในกรุงเทพมหานครให้พวกเขาเถอะครับเขาโดนซ้ำเติมมามากพอแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ